ข่าวดี คนไทยเข้าถึงการรักษามะเร็งขั้นสูงได้มากขึ้นแล้ว บอร์ด สปสช.อนุมัติให้ใช้เครื่องฉายรังสีสามมิติ MR Linac ในระบบบัตรทองทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเก้าโรคได้รับการรักษาที่แม่นยำ และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแต่มีโรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยที่ให้บริการนี้ได้แล้วจะเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาถือเป็นการประชุมบอร์ด สปสช.ครั้งแรกของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บอร์ด สปสช.และในการประชุมครั้งนี้เองที่บอร์ด สปสช.ได้อนุมัติข้อเสนอสำคัญนั่นคือการเพิ่มบริการรังสีสามมิติแปรความเข้มด้วยเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนพร้อมระบบภาพนำวิถีด้วยคลื่นแม่เหล็ก หรือที่เราเรียกกันว่า MR Linac เข้าไปในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง สามสิบ บาท ครับ แล้ว MR Linac คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ MR Linac หรือ เอ็ม อาร์ ไอ Guideline Accelerator เป็นเครื่องฉายรังสีที่ทันสมัยมากครับ จุดเด่นของมันคือมีระบบสร้างภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ ติดตั้งอยู่บนเตียงฉายรังสีทำให้แพทย์สามารถมองเห็นก้อนมะเร็ง และเนื้อเยื่อข้างเคียงได้อย่างชัดเจนแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้แพทย์เห็นการเปลี่ยนแปลงของก้อนมะเร็งในแต่ละครั้งที่ทำการฉายรังสี และสามารถปรับแผนการรักษาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ทันที เปรียบเสมือนการมี จี พี เอส นำทางในการฉายรังสีทำให้การรักษามีความแม่นยำ และลดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็นต่อเนื้อเยื่อปกติได้มากขึ้น ห้อนอ แต่ตรงนี้แหละที่เป็นประเด็น ปัจจุบันมีเพียงโรงพยาบาลศิริราชเท่านั้นที่ให้บริการด้วยเครื่อง MR Linac ได้ในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามตามมาว่าแล้วผู้ป่วยจากทั่วประเทศจะสามารถเข้าถึงบริการนี้ได้อย่างไร เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยบอร์ด สปสช.จึงได้อนุมัติงบประมาณ สิบแปด ล้านบาท จากงบบริการกรณีเฉพาะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายในการให้บริการแก่ผู้ป่วยมะเร็งสิทธิบัตรทองจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รายแรก โดย สปสช.จะเป็นผู้ดำเนินการเพื่อให้ผู้ป่วยในระบบบัตรทองสามารถเข้าถึงบริการนี้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เก้า โรคมะเร็งที่เข้าเกณฑ์ สำหรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง เก้า โรคต่อไปนี้ จะเข้าเกณฑ์การพิจารณาเข้ารับบริการด้วยเครื่อง MR Linac ได้แก่ มะเร็งที่ศีรษะและคอ มะเร็งช่องท้อง มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งสมอง มะเร็งอื่นๆที่อยู่ในระยะแพร่กระจาย ทำไมต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ทำไมต้องเหมาจ่าย การกำหนดจำนวนผู้ป่วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และการจ่ายชดเชยค่าบริการแบบเหมาจ่ายรายปีให้กับโรงพยาบาลศิริราชนั้น เป็นการเริ่มต้นเพื่อประเมินผลและวางแผนการขยายบริการในอนาคตครับ โดยค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายนี้ครอบคลุมบริการ สาม รายการได้แก่บริการการถ่ายภาพด้วยเครื่องจำลองบริการทวนสอบตำแหน่งการฉายรังสีด้วย เอ็ม อาร์ ไอ รังสีรักษาปรับตัวและบริการคำนวณปริมาณปรับทวนสอบด้วยภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วนี่เป็นเรื่องดีจริงหรือ หลายคนอาจมองว่านี่เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเข้าถึงเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัยได้มากขึ้น แต่และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการมีโรงพยาบาล ที่ให้บริการเพียงแห่งเดียวอาจนำไปสู่ปัญหาการรอคิวนาน และการเข้าถึงบริการที่ไม่เท่าเทียมกันในแต่ละภูมิภาคนอกจากนี้การจำกัดจำนวนผู้ป่วยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ รายอาจทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากพลาดโอกาสในการได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีนี้ นายแพทย์เดชธรรมธอารีเลขาธิการสปสช.กล่าวว่า แนวโน้มผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ ในประเทศไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยพบผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่กว่า หนึ่งแสน รายต่อปี สปสช.จึงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มโอกาสทางการรักษาให้กับผู้ป่วยภายใต้สิทธิบัตรทองควบคู่ไปกับการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคและหาแนวทางการรักษาโรคที่มีประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการอนุมัติให้ใช้เครื่อง MR Linac ในระบบบัตรทองเป็นก้าวที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ และรัฐบาลควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการนี้ให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศอย่างเท่าเทียม ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยครับ